สวัสดีค่ะ Teacher Jariporn Samorkhaeng นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่ สอง ของหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เราไปอ่าน conver กันก่อนนะคะ Conversation about myself ค่ะ Let's go.
About myself. My name is. My nickname is. I was born on. In. I am years old. I get up at six o'clock every day. I wash my face, brush my teeth, and take a shower. I put on my school uniform. My mother prepares my food and drives me to school. I arrive at school at seven A M.
โอเคค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ การออกแบบและเขียนอัลกอริทึมนะคะ แนวคิดเชิงคำนวณนะคะ เราเรียนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเหลือนะคะในส่วนของหัวข้อนะคะอัลกอริทึมนะคะ เบื้องต้น การเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติ การเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงาน และสุดท้ายนะคะ การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองนะคะ ในคลิปนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนสองหัวข้อนะคะ นั่นก็คืออัลกอริทึมเบื้องต้น และการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติ ก่อนอื่นนะคะ เราไปลับสมองกันก่อนนะคะนะคะ It's time to brainwave นะคะ Take out your notebook and pen ค่ะ หยิบสมุดปากกาขึ้นมานะคะ นักเรียนลับสมองนะคะ ข้อแรกนะคะ Brainwave number one ข้อใดคือความหมายของอัลกอริทึม หนึ่ง คำสั่งภาษาคอมพิวเตอร์ สอง ลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา Brainwave Brainwave number two หากเปรียบเทียบอัลกอริทึมกับกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม สามารถเปรียบเทียบได้กับขั้นตอนใด ข้อที่หนึ่ง ระบุปัญหา ข้อที่สอง วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา teacher ให้เวลานักเรียนนะคะ หนึ่งนาทีนะคะ ในการทำลับสมองนะคะ โอเคค่ะ ลงมือทำได้เลยค่ะ Did you finish? โอเคนะคะ ทีนี้เราไปดู นะคะ ข้อใดคือความหมายของอัลกอริทึม คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อสอง ลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา ทำไมเราถึงตอบข้อสองนะคะ เพราะอัลกอริทึมนะคะ เป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถนะคะ อธิบายเป็นขั้นตอนที่ชัดเจน โดยนะคะ อธิบายกระบวนการทำงานเป็นข้อๆตั้งแต่นะคะ ตั้งแต่ต้นนะคะจนจบนะคะ ดูนะคะ หากเปรียบเทียบนะคะ อัลกอริทึมกับกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม สามารถเปรียบเทียบได้กับข้อใดนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองนะคะ วางแผนและดำเนินการแก้ไข เพราะอะไรเราถึงตอบข้อสองนะคะ เพราะอัลกอริทึมนะคะ เป็นการอธิบายกระบวนการทำงานเป็นข้อๆ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ โดยใช้แนวคิดอย่างมีเหตุผล ซึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งในการแก้ปัญหา เปรียบเทียบได้กับการวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหาของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าอัลกอริทึมนะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าอัลกอริทึม อัลกอริทึม มันคืออะไร วันนี้เราจะรู้ความหมายของของมันนะคะ อัลกอริทึมนะคะ นักเรียนคือ ระเบียบวิธีการนะคะ หรือนะคะ ขั้นตอนวิธีการที่ดำเนินการได้ด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา โดยเป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายได้เป็นขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูนะคะคำว่าอัลกอริทึมนะคะ ภาษาธรรมชาติเป็นยังไงนะคะ ลักษณะของการเขียนอัลกอริทึมนะคะ ที่เป็นภาษาธรรมชาตินะคะ นักเรียนก็คือเป็นการเขียนนะคะ แสดงขั้นตอนการทำงานในลักษณะของการบรรยายนะคะ เป็นข้อความด้วยภาษามนุษย์ที่ใช้สื่อสารกันนะคะ โดยภาษาที่ใช้นะคะ ก็อย่างเช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เป็นต้นนะคะ ขึ้นอยู่กับความถนัดของผู้เขียนนะคะ โดยจะเป็นนะคะ ลักษณะของข้อความสั้นๆ กระชับและก็ได้ใจความค่ะ ทีนี้นะคะ มันมีภาษาธรรมชาติแล้วนะคะนักเรียน ทีนี้เราจะมาดูคำว่าภาษาคอมพิวเตอร์นะคะนักเรียน ภาษาคอมพิวเตอร์คืออะไรนะคะ ภาษาคอมพิวเตอร์นะคะนักเรียนก็คือโปรแกรมหรือว่าชุดคำสั่งนะคะ ที่โปรแกรมเมอร์นะคะเขียนเพื่อ ใช้สั่งงานตามรูปแบบและโครงสร้างของภาษา ซึ่งนะคะตัวคอมพิวเตอร์นี่นะคะ มันจะไม่สามารถทำงานได้นะคะ โดยการที่เราใช้ภาษาพูดของของเรานะคะ หรือว่าของมนุษย์นะคะ มันจะต้องมีภาษาเฉพาะที่เขาเรียกว่าภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งภาษาคอมพิวเตอร์นะคะนักเรียนมันก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาเช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งมันสามารถแบ่งนะคะยุคหรือว่าเป็นรุ่นของภาษาได้ทั้งหมดนะคะ ห้า ยุคนะคะนักเรียน ก็คือยุคภาษาเครื่องนะคะ จะเป็นนะคะภาษาที่อยู่ในระดับที่ต่ำสุดนะคะ ใช้นะคะ ตัวเลขฐานสองนะคะ ในการ เปิดหรือว่าปิดนะคะของสัญญาณไฟฟ้านะภายในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นการแทนค่าข้อมูลนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างที่ teacher ให้นักเรียนนะดูนะคะ teacher เอามาให้นักเรียนดูมันจะเป็นลักษณะของตัวเลขนะคะ ฐานสองเขาจะเรียกว่าตัวเลขฐานสองนั่นก็คือจะมีเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะคะ อย่างเช่นมันจะแทนค่านะคะ การปิดนะคะ off โดยเลขศูนย์การเปิดโดยเลขหนึ่งอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ภาษาที่สองนะคะ ภาษานะคะ Assembly นะคะ เป็นภาษาที่ใช้นะคะตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะ แทนคำสั่งที่เป็นตัวเลขฐานสองนะคะ หรือเรียกว่า สัญลักษณ์อักษรนะคะ ดังตัวอย่างที่ teacher นะคะ แสดงให้นักเรียนเห็นในตัวสไลด์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัว A นะคะ มาจากคำว่า add หมายถึงการบวก นะคะ หรือว่า S นะคะ มาจากคำว่า subtract นะคะ ซึ่งหมายถึงการลบนะคะ C นะคะ มาจากคำว่า compare ซึ่งหมายถึงการ เปรียบเทียบอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวที่สามนะคะนักเรียน ตัวที่สามนะคะก็คือภาษาชั้นสูงนะคะ เป็นภาษาที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อให้สามารถเขียนและก็อ่านโปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่น พวกโปรแกรม นะคะ ภาษา Pascal Basic นะคะ ภาษา C พวกนี้นะคะ ตัวที่สี่นะคะ ภาษา ขั้นสูงนะคะ เป็น ภาษานะคะที่มีลักษณะเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ คล้ายกับภาษาพูดของมนุษย์เรานะคะ ช่วยให้ในการสร้างนะคะ พวกแบบฟอร์มบนหน้าจอนะคะ หรือว่าการเขียนโปรแกรมง่ายขึ้นนะคะ ลักษณะตัวภาษานะคะ นักเรียนมันจะ คือผู้ใช้ระบบหรือว่าผู้เขียนโปรแกรมอย่างนี้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีนะคะ ความรู้นะคะ เฉพาะนะคะในส่วนตรงนี้ ภาษาที่ห้านะคะก็คือภาษาธรรมชาตินะคะในหัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้นะคะภาษาธรรมชาตินะคะนักเรียนเป็นภาษาในยุคที่สามารถสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้นะคะโดยการใช้ภาษามนุษย์ได้โดยตรงนะคะคำสั่งที่มนุษย์ป้อนเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะคะจะอยู่ในรูปแบบของภาษาพูดมนุษย์นะคะซึ่งอาจมีรูปแบบที่ไม่แน่นอนตายตัวแต่คอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะแปลงคำสั่งเหล่านั้นได้นะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างนะคะ teacher จะยกตัวอย่างนะคะการปลูกป่านะคะโดยแสดงขั้นตอนการทำงานด้วยอัลกอริทึมแบบบรรยายนะคะหรือว่าอัลกอริทึมที่เป็นภาษาธรรมชาตินะคะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะการปลูกต้นไม้นะคะก็คือ หนึ่ง ขุดหลุม สอง ใส่ปุ๋ย สาม นำต้นไม้ลงหลุม สี่ กลบดิน ห้า ปักหลักยึดต้นไม้ หก รดน้ำนะคะนี่คือการแสดงขั้นตอนนะคะการทำงานนะคะในลักษณะของอัลกอริทึมนะคะแบบบรรยายหรือว่าแบบภาษาแบบภาษาธรรมชาตินะคะก็คือจะมีการเขียนลำดับขั้นตอนนะคะของการทำงานนะคะตั้งแต่ลำดับแรกเลยว่าเราต้องทำยังไงขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนที่หกจนกว่ามันจะจบกระบวนการนะคะทีนี้เรามาดูข้อดีนะคะนักเรียนข้อดีของการเขียนภาษาอัลกอริทึมนะคะอของการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาตินะคะนั่นก็คือผู้ออกแบบอัลกอริทึมนะคะสามารถเขียนด้วยภาษาของตัวเองนะคะทำให้ง่ายต่อการเขียนและการถ่ายทอดความคิดมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะคะนักเรียนข้อเสียนะคะของการนะคะเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาตินะคะนักเรียนก็คือการใช้ภาษาท้องถิ่นนะคะในการเขียนอาจทำให้การสื่อสารคลาดเคลื่อนการบรรยายที่ละเอียดเกินไปทำให้การแปลความหมายกว้างและตรวจสอบความถูกต้องได้ยากนะคะนี่ก็คือข้อเสียนะคะต่อไปนะคะนักเรียนเราไปดูการประยุกต์ใช้อัลกอริทึมนะคะเพื่อให้นะคะสามารถนะคะระบุหรือกำกับการทำงานให้เป็นไปตามขั้นตอนนะคะหรือแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องไม่คลาดเคลื่อนจึงมีการประยุกต์ใช้อัลกอริทึมนะคะเพื่อช่วยให้การทำงานสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์นะคะอย่างเช่นนะคะในตัวอย่างนะคะที่เชอจะเป็นการประยุกต์ใช้อัลกอริทึมนะคะในการทำฝรั่งแช่บ๊วยนะคะ โดยใช้หลักนะคะออสโมซิสนะคะ ไม่เคยไม่เคยนักเรียนคงจะไม่มีใครที่ไม่เคยกินฝรั่งแช่บ๊วยที่เขาขายที่เป็นรูปเขียวๆอะค่ะ นักเรียนเราจะมาดูขั้นตอนนะคะว่าเขาทำกันยังไง ขั้นตอนแรกนะคะ เทน้ำนะคะใส่หม้อแล้วใส่น้ำตาลทรายและเกลือนะคะลงไป ขั้นตอนที่สองคนน้ำตาลและเกลือจนละลายนะคะ ข้อที่สามนำฝรั่งที่ปอกเปลือกนะคะใส่ลงไปในกล่องที่มีฝาปิด ข้อที่สี่นะคะ เทน้ำเชื่อมลงไปนะคะให้ท่วมผลฝรั่งนะคะ แช่ในตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วนำมารับประทานได้นะคะ นี่คือขั้นตอนของการทำฝรั่งแช่บ๊วยนะคะ นักเรียน รสชาติของมันก็จะออกหวานๆนะคะ ตัวเขียวๆนะคะ นักเรียน ทีนี้นักเรียนสังเกตจากขั้นตอนของการทำงานนะคะ ขั้นตอนของการทำงานก็คือการทำฝรั่งแช่บ๊วยนะคะ มันจะมีลำดับขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่ลำดับขั้นตอนของการเริ่มต้นไปจนถึงลำดับขั้นตอนของการทำนะคะ สิ้นสุดลงนะคะ มันจะมีการเรียงลำดับนะคะ ก่อนกับหลังนะคะ อย่างชัดเจนนะคะทำให้เราเห็นภาพนะคะของลำดับขั้นตอนของการทำงานได้ได้ง่ายขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูประโยชน์ของอัลกอริทึมนะคะ ประโยชน์ของอัลกอริทึมนะคะนักเรียนข้อที่หนึ่งเลยนะคะ มีความถูกต้องของผลลัพธ์นะคะ ข้อที่สองมีขั้นตอนสั้นกระชับ ขั้นตอนนะคะที่สามใช้ทรัพยากรน้อยที่สุด ขั้นตอนที่สี่รองรับการเปลี่ยนแปลงได้ดี ขั้นตอนที่ห้านะคะ เข้าใจง่ายสื่อสารได้ตรงกันนะ ขั้นตอนนะคะที่หกนะคะก็คือนำไปใช้งานได้นำไปใช้งานจริงได้อย่างรวดเร็วนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะสุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็คือการสรุปบทเรียนนะคะนักเรียนอัลกอริทึมนะคะนักเรียนความหมายของอัลกอริทึมนะคะนักเรียนก็คือกระบวนการแก้ปัญหานะคะที่สามารถเข้าใจได้นะคะมีลำดับและวิธีการในการแก้ไขปัญหาใดปัญหาหนึ่งอย่างเป็นขั้นตอนและชัดเจนนะคะส่วนอัลกอริทึมนะคะภาษาธรรมชาตินะคะนักเรียนก็คือนะคะเป็นการแสดงขั้นตอนนะคะการทำงานในลักษณะการบรรยายเป็นข้อความด้วยภาษาใดภาษาหนึ่งนะคะอย่างเช่นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นนะคะหรือภาษาจีนเป็นต้นนะคะขึ้นอยู่กับความถนัดของคนเขียนภาษานะคะว่าเขาจะใช้ภาษาอะไรนะคะในบทเรียนนี้นะคะ teacher ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ teacher ฝากให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนนะคะเนื้อหาในหนังสือนะคะเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ซึ่งนะคะวันนี้นะคะ ในคลิปนี้จะไม่มีการบ้านนะคะนักเรียน แล้วก็ขอฝากนักเรียนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งงานชิ้นงานแรกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ส่งงาน teacher ด้วย วันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ